โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Jin HoNo นะครับเมื่อวานขออภัยด้วยจริงๆสำหรับคลิปดูอิดน้ำนะครับผมรู้สึกว่าผมจะเสียงค่อยมากๆเพราะว่าผมรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับผมเมื่อวานขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมโอเควันนี้เรามาอยู่หน้ารีวิว monster กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับน้อง Oracle ธาตุน้ำนะครับผมเป็นตัวที่สามสำหรับธาตุ สามธาตุหลักสิเออใช่ธาตุลมรีวิวแล้วธาตุไฟรีวิวแล้วเหลือแต่ธาตุน้ำนะครับผมโอเควันนี้ก็เลยหยิบธาตุน้ำมารีวิวกันนะครับผมตัวนี้เป็นสาย support ที่โอเคพอสมควรลบ buff ได้สาย support แบบ heal เพื่อนได้นะครับผมโอเค ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าสู่การรีวิวนะครับผมก่อนจะเข้าสู่การรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สำหรับผมด้วยแล้วกันนะผมให้ผมหนึ่ง หนึ่งพัน sub ไวๆนะครับมา เข้าสู่หน้ารีวิวกันนะครับผมมาดู status ของน้อง Oracle น้ำกันบ้างนะครับผมน้องเป็นสายสนับสนุนนะครับผมหรือสาย support นั่นเอง อ่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ นะครับผมค่อนข้างไปสูงนะครับทุกคนส่วน Attack อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสอง ถือว่าจะไปสูงแต่ก็ไม่สูงนะครับผมอยู่ประมาณกลางๆนะครับส่วน Defense สูงนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับผมจริงๆ Defense นี่เกือบแทบกับ อ่าตัว Defense หนาๆเลยอะตัวที่เป็นสาย Defense จริงๆอะเออเกือบแทบเท่ากันเลยอะเออเอาจริงๆตัวนี้ก็ถึกพอสมควรนะต่อมานะผมเป็น speed อยู่ที่หนึ่งร้อยนะผมค่อนข้างจะอยู่กลางๆแต่ไม่สูงมากนะครับผมโอเค ส่วน rune นะครับผม rune ที่เขานิยมใช้กัน ถ้ากันบ้าน arena เขาจะใช้สองเนเมกับหนึ่งชิวนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ เลือดสูงเลือดแบบดันไปสูงๆเลยครับผม สามหมื่น กว่าๆแล้วก็มีเลสร้อยด้วยนะครับผมหรือต้านทานร้อยนะครับส่วนต่อมาคนที่ไว้เล่นพวก Guild War Siege War แล้วก็ RTA ก็จะเป็นหนึ่งเนเมกับ อี เอ็กซ์ นะครับผมหรือไม่ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ View ก็ได้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น อ่าช่องสองเป็น speed นะครับผมช่องสี่เป็น เอช พี ช่องสุดท้ายก็เป็น เอช พี เหมือนกันนะครับผม ดันเลือดประมาณ สองหมื่นสามพัน อ่า speed อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ประมาณนั้นนะครับผมส่วน crit rate อ่าบางคนก็ใช้ไว้วน turn ก็ใช้ crit rate สูงๆหน่อยก็ได้แต่ผมเอามาไว้แบบลบ buff กับ heal เฉยๆนะครับผมไม่ได้อ่าเน้นทางด้าน crit rate เท่าไหร่นะครับผมแต่บางคนก็เน้นนะ คือเน้นวนรอบแล้วก็มันก็ป่วนพอสมควรนะถ้าวนรอบเข้ากับตัวเองได้อะ เออแล้วก็วน turn ได้อะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็จะสามารถล้าง buff ได้ heal เพื่อนทันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้า skill ของน้อง Oracle กันบ้างนะผมว่าน้อง support เป็นยังไงกันบ้างนะครับไปไปดูกันโอเคครับผมเข้าสู่หน้ารีวิวของน้องอน้ำนะครับผม มา skill แรกนะผมเป็น skill เป้าเดี่ยวโจมตีสามครั้งเหมือน Oracle ทุกตัวเลย ถ้ามีโอกาสติด critical มันจะทำการเพิ่มแถบพลังโจมตีหรือแถบเกจเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อฮิตนะครับผม ก็ถ้าติดฮิตสามทีก็ อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับ skill นี้เนาะ ที่บอกว่าเออคนเล่น crit rate ก็วน turn ประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะถอนเอฟเฟกต์พลังเสริมออกนะครับผมแล้วก็สร้างเป็นความเสียหายต่อเนื่องแทนนะครับผม อ่าก็คือถ้า buff ฟ้าอยู่บนหัวสอง turn อะไรเงี้ยเราไปปลดล็อกปึ้งก็จะเปลี่ยนจาก buff ฟ้ากลายเป็นพิษนะครับผมเป็นเวลาสอง turn นะ ไม่ใช่สอง turn สิต้องเรียกว่าเป็นจำนวนของ buff ที่อยู่บนหัวนะครับผม ถ้า buff นั้นยังอยู่เวลาสอง turn ก็จะเป็นพิษสอง turn นะครับ แต่ถ้า buff อยู่บนหัวประมาณหนึ่ง turn ก็จะเป็นพิษหนึ่ง turn นะครับผม จะเป็นอัน นี้นะครับ ส่วนมากอ่ะถ้าคนที่ไม่ได้เน้นเน้น crit rate นะครับผมก็จะเป็นเน้นลบ buff กับช่วยเพื่อนแทนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อมาเป็น การ heal เพื่อนนะครับผม skill สาม การฟื้นฟู เอช พี ทีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพรรคพวกนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเองหลับนะครับผมไม่อาจต้านทาน เป็นเวลาหนึ่ง turn ได้นะผมมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูหลับด้วยนะครับเป็นเวลาหนึ่ง turn ก็คือเสกหลับแล้วก็ป่วนเพื่อนป่วนฝั่งศัตรูด้วยนะครับผมโดยการให้ศัตรูหลับเหมือนกันนะครับผมไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวขัดจังหวะได้อันนี้ปรับมาดีมากๆนะผมก่อนหน้านี้มันจะเป็นฮิวเพื่อนแล้วก็ตัวเองหลับนะครับผมจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่รอบนี้จะเป็น อ่าทางศัตรูหลับด้วยเราหลับด้วยนะครับผมก็เป็นการขัด turn ศัตรูได้ดีพอสมควรนะครับผม หนึ่ง turn ก็ถ้า อี เอ็กซ์ ขึ้นมาก็ โชคดีไปครับผมแต่ถ้าไม่ อี เอ็กซ์ เลยก็เสีย turn ไปหนึ่ง turn นะครับโอเคเพื่ออ่าทำการให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูใน arena นะครับไปไปดูกันโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ lead ของน้อง Oracle ธาตุน้ำนะครับผมเป็นต้านทานพวก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุก อ่าทุก content เลยนะครับทุกคน คือแบบเป็นตัวต้านทานที่ดีมากๆนะครับผมไว้ Guild War Sig War ได้ไว้ RTA ได้ไว้ Arena ก็ยังได้นะครับผมแต่ว่า content พวกลงหาลงหา rune อะไรอย่างนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับไว้สำหรับสู้กับคนอ่ะเออ ง่ายๆไป รู้สึกว่าจินน้ำผมไม่ได้ใส่ rune ด้วยนะเนี่ย <laughs> ผมปรับไปหาตัวอื่นให้ตายเถอะ โอเคครับผม เป็นประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผม โอ้ไม่ไม่ออก โอเค skill สองนะครับผมทำการถอน buff นะครับผมตามจำนวน buff ที่อยู่บนหัวประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับผม ถอน buff ทุกอย่างออกหมดกลายเป็น อ่า พิษที่แตะอยู่บนหัวนะครับผม โอเค ต่อมาเป็นการหลับนะครับผม การหลับของน้องออราเคิลแล้วก็ฮิวให้กับพวกด้วยนะครับ ปึ้ง แล้วก็เสีย turn ไป จริงๆอ่ะ โอกาสติดหลับของไอ้น้องออราเคิลอ่ะ ดีนะทุกคน ดีมากๆ แต่รอบนี้ทำไมไม่ติดก็ไม่รู้นะครับผม ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน หลับไป ตึง เปิด แล้วเราจะไปหลับเขาทำไม โอเค stun ติดบอ ติด สวย น้องออราเคิลปั่น โอเค ถ้าปั่นพวกธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ย มันหวังผล crit rate ได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าจะทำ crit rate สูงๆเลยมันก็โอเคนะครับผมในระดับหนึ่ง เดี๋ยวรอ อ่า พีทไฟเข้าเข้า turn buff อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโจมตีมันไปเรื่อยๆ เราจะตอด เราจะตอด ตอดไปเรื่อยๆ เอาแบบว่าให้เข้า turn โอเค แล้วเราจะลบ buff อีกรอบหนึ่ง ปึ้ง อืม สวยงามครับผม ลบ buff ได้สวยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขัด turn อีกทีนึง คือการ heal ของน้องออราเคิลอะไวพอสมควรนะครับทุกคน โอเค ติดแช่หมด ไม่เป็นไร ฟื้น ปึ้ง หลับหมดนะครับผม สวยงาม หลับ ไอ้นี่เป็นทีมหลับแน่ๆ เดี๋ยวปั่น เดี๋ยวหลับ damage ตอด ปั่นหลับ damage ตอด แน่นอนจริงๆ ทีมนี้ โอเค ตอดเข้าไป ปั่นไป ยิง ลบ buff ไอ้ตัวนี้ต้านทานหนาแล้วเนี่ย ผมเอามา ต้านทานหนาจัดๆ เกปั่นไปเรื่อยๆครับผม เปิดมา โอ้ย ติดพัด ติด passive ติดกัน passive ตีเบา โอเค ตายไปหนึ่งครับผม จัดมา ออราเคิล ติดกัน passive แล้วอะทุกคน ติดหลับไปก่อนแล้วกัน เด็กหลับ บางทีอะมันใช้ประโยชน์ได้ตอนที่ อ่า ศัตรู อ่า ฝั่งเราอะ ไม่ อ่า ได้เปรียบอยู่ก็ได้นะทุกคนแบบ เอช พี อยู่เยอะๆอย่างเงี้ย แล้วคิดอยากจะหลับได้ศัตรูเสีย turn อ่ะ ก็ได้นะครับทุกคน เป็นตัวที่ลบ buff ได้ ป่วนเพื่อนได้นะครับผม ยิง โบ๊ะ ไม่ติดอะไรสักอย่าง ไม่เอาอะไรเลย มา ผลมา จัดมาตอดไปเรื่อยๆครับผม ไม่ต้องรีบ มันเป็นตัวสายตอดแล้วก็ตัวที่ ถ้าเปิดก่อนให้ตัว ซี ซี ตามก็ได้นะทุกคน มันก็เป็นตัว ซี ซี หนึ่งตัวที่โอเคพอสมควรฮิวเพื่อนได้ ลบ buff ได้อย่างเงี้ย มันก็โอเคนะ แล้วก็เห็นคนใช้บ่อยมากๆนะผม เพราะด้วย lead ของเขาด้วย skill ของเขานะครับผม ติดสักเยอะ ปึ้ง เออ อันนี้ไม่ได้ลบ buff ออกด้วยนะ ไอตัว อ่า สกายเซิร์ฟเวอร์น้ำผมแม่งลบ buff ไม่ค่อยออกเลย ให้ตายเถอะ
โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับกับน้อง Oracle ธาตุน้ำนะครับผมผมคิดว่ามันเป็นตัว support ที่โอเคพอสมควรนะ ลง Guild War Siege War ได้ลง RTA ได้สู้กับคนได้เกือบทุกคอนเทนต์นะครับผมแต่ว่าคอนเทนต์ที่พวก dungeon อะไรอย่างงี้จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวน้อง Oracle ธาตุน้ำของผมนะครับผมเออ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบาย